พี่น้อง มื้อนี้ได้เห็ดปวกเนาะค่ะเนาะ เห็ดปวกเก็บตั้งแต่มื้อเช้า แล้วก็มาเก็บยามมื้อแลงอีกเนาะค่ะ ก็เลยมาหมกหม้อคือเก่านั่นแหละค่ะ แต่หมกหม้อเที่ยวนี้สิหลายกว่าเที่ยวก่อน เพราะว่าเที่ยวก่อนนั่นลูกชายเพิ่นว่าเพิ่นกินบ่อิ่มค่ะ จัดไปเลยไข่แปดฟองค่ะ เที่ยวนี้ กำลังค่ะ กำลังเดือดอยู่ค่ะนี่ เอาผักปกไว้เนาะค่ะ ทีนี้ก็สิได้เริ่มคนค่ะ เริ่มคนแล้วค่ะ เริ่มคน เห็ดปวกก็ใหญ่กว่าเก่าค่ะ เที่ยวนี้ เห็นคักๆ เลยค่ะ เห็ดปวกเนี่ย เริ่มคนแล้วค่ะ เริ่มคนแล้วค่ะ เริ่มติดหม้อแล้วค่ะ เอาเห็ดปวกให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เห็ดปวกค่ะ เห็ดปวก เห็ดปวกก็ชิ้นใหญ่ๆ เลยค่ะ เที่ยวนี้ชิ้นใหญ่ๆ โอ้ เริ่มแหม เริ่มแห้งติดข้างหม้อแล้วค่ะ เริ่มแล้วค่ะ เริ่มแล้วค่ะ อ้าว เที่ยวนี้หลายกว่าเก่าค่ะ เที่ยวนี้หลายกว่าเก่า เที่ยวก่อนลูกชายว่าบ่อิ่มแม่ ไข่ห้าฟอง เที่ยวนี้จัดไปเลยแปดฟองค่ะ เบิ่งเห็ดค่ะ เบิ่งเห็ด มีแต่ตอนใหญ่ๆ ค่ะ เห็ดกะดอกใหญ่กว่าเก่า อุ้ย เป็นโคโลเคเลเลยค่ะทีนี้ เอาแบบจัดเต็มเนาะค่ะ เบิ่งเห็ดเนาะค่ะเนาะ เริ่มมีกลิ่นหอมแล้วค่ะ เริ่มไหม้หม้อแล้ว นี่ล่ะค่ะ เขาเอิ้นว่าหมกหม้อ <laughs> วิธีการเฮ็ดก็คือทุบไข่ลงไปก่อนค่ะ ทุบไข่แล้วก็เอาเห็ดปวกโรยลงไปตาม หลังจากนั้นก็เอาบักพริกสดกับหัวหอมที่เฮาตำนั่นแหละค่ะ โรยตามลงไป ทีนี้ก็ตามไปด้วยน้ำปลา ปลาแดก ผงชูรสค่ะ แล้วก็เอาผักโปะไว้ข้างหน้าค่ะ ปิดไว้จักหน่อย พอมันเริ่มมีอันนั้น เฮาก็เริ่มเอามาคนเนาะค่ะ คนให้มันเข้ากันค่ะ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้วค่ะ ค่ะ ใกล้ได้กินแล้ว อุ้ย เบิ่งพี่น้องมาเบิ่งเห็ด เที่ยวก่อนน่ะหาตอนเห็ดก็บ่เห็น เพราะว่ามันน้อย มันมุ่นใส่กันเบิด แต่ว่าเที่ยวนี้เบิ่งเห็ดเด้อ เห็ดเป็นเห็ดเลยทีนี้นะ บ่มีการตัดการหยังเลย ดอกใหญ่ส่ำใดก็ส่ำนั่นแหละค่ะ จัดเต็มเลยค่ะ เที่ยวนี้จัดเต็ม เดี๋ยวสิซิมเบิ่งจักหน่อยเนาะค่ะ จักหน่อยสิได้ปิดฝามันไว้ แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย แต่ว่าสีอยากจางจักหน่อย เอ้า เติมปลาแดกจักหน่อย อิหยังก็บ่คักคือปลาแดกได้คนอีสานเฮา เอาโรยน้ำปลาแดกลงจักหน่อย เอ้า เดือดแล้วค่ะ เดือดแล้วค่ะ เดือดแล้ว ทีนี้ก็ท่าแต่มันแหมติดหม้อจักหน่อยค่ะ มันจั่งแซ่บ แบบเป็นผงๆ ค่ะ มักแบบนั้นค่ะ มักแบบผง บ่มักแบบน้ำค่ะ ทีนี้ก็สิได้ปิดฝาไว้เนาะค่ะเนาะ ปิดฝาไว้จักหน่อย ให้มันอบเป็นสีแหมๆ ไหม้ขอบหม้อจักหน่อยเนาะค่ะ ปิดไว้ค่ะ ปิดไว้ ปิดบ่โดนดอกค่ะ